สุนัขหายใจแรงตัวสั่น หมาซึม สุนัขมีอาการเกร็งขา สุนัขหายใจเร็วและแรง สุนัขมีอาการสั่น หลากหลายปัญหา เวลาที่น้องหมามีอาการเจ็บปวด ร่างกายจะเร่งการทำงานของประสาทซิมพาเทติก ให้หลั่งสารเพิ่มมากขึ้น มีผลทำให้อัตราการเต้นของหัวใจ และอัตราการหายใจเพิ่มมากขึ้น เจ้าของจะสังเกตพบว่าน้องหมาหายใจเร็วขึ้นผิดปกติ บางตัวก็ถึงกับหอบ รูดม่านตาขยาย ถึงแม้ว่าจะกำลังนอนอยู่เฉยๆก็ตาม หากเอามือไปแตะที่บริเวณช่วงอกข้างซ้าย ก็อาจรู้สึกได้ว่าหัวใจของน้องหมาเต้นเร็วผิดปกติ และหากยิ่งความเจ็บปวดรุนแรงมากขึ้น จะไปกระตุ้นการทำงานของประสาทซิมพาเทติก ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจ และความดันโลหิตลดลง หลอดเลือดหัวใจส่วนปลายขยายตัว น้องหมาอาจจะมีอาการช็อกเกิดขึ้นก็ได้ น้องหมาจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เช่นก้าวร้าวขึ้น ไม่ยอมให้จับตัว ส่งเสียงร้องเจ็บปวด เวลาน้องหมาปวดมากๆ หากเราไปจับถูกตัวบริเวณที่เจ็บ น้องหมาก็จะร้องเจ็บปวด ไม่ก็หันมากัด สุนัขที่มีอาการปวดมักจะระแวง ทำให้บางตัวมีพฤติกรรมก้าวร้าวขึ้น เช่น ส่งเสียงขู่ แยกเขี้ยวใส่ เห่าไล่ ทั้งๆที่ไม่เคยมีนิสัยเช่นนี้มาก่อน แม้แต่สีหน้าแววตา ก็แสดงออกมาอย่างผิดปกติ เช่น หูตก ตาปิด กลายเป็นหมาขี้ระแวงไป บางตัวก็ทำท่าทางแปลกๆ ทำท่ายืดท้อง ยกก้นขึ้น หลังแอ่น โน้มตัวลงมาด้านหน้า คล้ายการสวดภาวนา ฝรั่งจึงเรียกท่านี้ว่า prayer position บ่งบอกว่าน้องหมาตัวนี้อาจมีอาการทางระบบประสาทและกำลังปวดอยู่นั่นเอง ถ้าน้องหมามีอาการลุกไม่ขึ้นให้หาแอนตินอร์มาลดปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟกเพื่อบำรุงระบบประสาท ทำให้น้องหมากลับมาสภาพปกติอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ